ครับวิดีโอ
สบายดีครับผมวันนี้ทีมงานสายป่าพาเพลินกับ โอ้หลายหลายทีมงานเฮียง
ทีมงานได้แน่นอนครับ
มาตึกแห
โอ้
ทีมงานเลี้ยงหีตอนตี 3ก็มี
<laughs>
บ่อยู่
โอ้
บาดเก่า
อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังครับ
แล้วเอิ้นปลาค่อครับ ใหญ่กว่าหำผมหน่อยหนึ่ง
โอ้
ปลาซ่อน
<laughs>
ภาษาไทยปลาซ่อน
ปลาลี่ ปลาลี่
เออ เบิ่งครับ มื้อนี้พากันมาตึกแห
ครับ
นำทีมโดย
หัวหน้าโต้งครับมื้อนี้ มาแต่งานเอากันครับ งานดองกับลวงเลยมื้อนี้
ไม่ได้น้ำเปล่ากินน้ำเปล่า เอ้ย น้ำเปล่าดีกว่าเว้ย
นี่ดวงได้หลายเด้ครับปาน เอามาโซ่เพิ่นเบิ่งแหน่ท่ง โซ่พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่ ทั้งโซเชียลแหน่
เอ้ย เจ้าเราซื้อไผล่ะ
เดี๋ยวนะครับเด้อ จะเอาปลาขึ้นมาโซ่ครับ
เออ ตับตกจุ่ม
หลายแฮงครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ
ใส่แนมบ่เห็นเลย
คุณครับ
เอามา
เห็นบ่ครับ
โอ้ คักเนาะ
บักหลายหนึ่งครับ ปลาครับ
คักคัก แน่
โอ้ย มึงอย่าบ่ได้งุ้ม
ทุ่ง ทุ่ง ทุ่ง
สิได้งุ้มมา